สถานการณ์การเปลี่ยนผ่านสู่ EV ของไทย และทำไมไฮบริดยังคงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ลองมาฟังกันครับ ปัจจุบันในไทยมีการเข้ามาของรถไฟฟ้าค่อนข้างเยอะมากๆ มากถึง 40%ของรถยนต์ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ยังมีหลายปัจจัยที่เป็นอุปสรรคต่อการใช้งาน ซึ่งปัจจัยหลักๆ ยังเป็นแหล่งชาร์จไฟที่ยังไม่สะดวกเท่ารถน้ำมัน ถึงปัจจุบันจะมีการขยายตัวของสถานีชาร์จไฟฟ้านะครับ แต่ก็ยังไม่พอต่อจำนวนรถที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ถึงจะมี home charger แต่ต้องเช็คกำลังไฟของบ้านว่าเพียงพอต่อการใช้งานหรือไม่ด้วยนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของอะไหล่และการซ่อมบำรุงเลยครับ ที่ยังเป็นเหตุผลให้ใครหลาย ๆ คนลังเลที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้า เพราะอะไหล่รถยนต์ไฟฟ้ายังเป็นสิ่งที่หาซื้อได้ยาก หรือต้องใช้เวลาในการรออะไหล่นานกว่าปกติ ถ้าเทียบกับอะไหล่ของรถน้ำมันที่ยังหาซื้อได้ง่ายตามร้านอะไหล่ทั่ว ๆ ไป แต่แนวโน้มรถยนต์ไฟฟ้ายังคงดีอยู่เรื่อย ๆ นะครับ ทั้งเรื่องสถานีชาร์จไฟฟ้า การนำเข้าอะไหล่ รวมถึงการปรับตัวของอู่ซ่อมรถ แค่ต้องใช้เวลาสักหน่อยอาจจะ 3-5 ปีนะครับ กว่าเขาจะมีความสะดวกเท่ารถน้ำมัน หรือถ้าใครมี plan จำเป็นต้องใช้รถยนต์จริง ๆ รถยนต์ไฮบริดยังคงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเป็นคุณต้องเลือกระหว่างรถไฟฟ้า รถน้ำมัน หรือรถไฮบริดคุณจะเลือกอะไรกันครับ